สวัสดีครับ ผม Nattapon นะครับฝ่ายขายนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถนะครับ ตัว New Mazda 2 นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น 2.0 SP นะครับ ราคาอยู่ที่ 690,000 บาทนะครับ เราไปชมรายละเอียดตัวรถว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปชมกันเลยนะครับ ครับวันนี้ผมจะพามาชมรายละเอียดตัวรถของตัว New Mazda 2 นะครับ รุ่น 1.3 SP นะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ในสีใหม่นะครับ สีทอง Platinum Quartz นะครับ ในรุ่นซีดานนะครับ รุ่นซีดานกับรุ่นสปอร์ตราคาเท่ากันนะครับ 690,000 บาทนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะในรุ่น SP สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นปกตินะครับ จะเป็นในตัวของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้าจะมีให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ รวมถึงกล้องนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องให้ด้านหน้า ตัวกล้องนะจะมีให้ทั้งหมด 360 องศานะครับ รวมถึงกล้องด้านข้างด้วยนะครับ กล้องหลังเรามีให้อยู่แล้วนะครับสำหรับในตัวของระบบ safety นะครับ จะมีในส่วนของตัว ABSM นะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตาด้านข้างนะครับ กับตัว RCTA นะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังนะครับ ราคานะครับจะแพงกว่ารุ่นปกตินิดหน่อยยังไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับในรุ่น SP นะครับ รุ่น SP 690,000 บาท ในรุ่น SL เนี่ยอยู่ที่ราคา 659,000 บาทนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะจะมีตัว Daytime Running ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับ ผมให้ดูไฟนะครับ เป็นหลอดค่อนข้างสวยงามนะครับ อันนี้จะปรับความสูงต่ำให้อัตโนมัตินะครับ ในรุ่น Mazda 2 เนี่ย สิ่งที่น่าสนใจจะเป็นในส่วนของตัวประหยัดน้ำมันนะครับ ในส่วนของตัว Eco Sticker นะครับเรามาชมนะครับนี่ครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันได้จริงนะครับ ในส่วนของการวิ่งในเมืองนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่า 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ใครใช้ Mazda 2 อยู่นะค่อนข้างที่จะ safe นะครับ ประหยัดน้ำมันในส่วนของเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรนะครับ 4 สูบนะครับ ตัวนี้ 1 124 123 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้แรงม้า 94 แรงม้านะครับ ผมพาดูเครื่องยนต์ที่หลังนะครับนี่ครับ ตัวในรุ่นท็อปเราจะมีตัวเตือนจุดอับสายตาด้านข้างนะครับสำหรับตัวกระจกไฟฟ้านะมันจะเป็นกระจกไฟฟ้าแบบออโต้คนขับนะครับนี่ครับในส่วนของตัวภายในนะครับอันนี้จะมีตัวปรับตัวมุมกล้องให้นะครับ อันนี้จะเป็นกล้องแบบ 360 องศานะครับสำหรับในรุ่นท็อปนะครับระบบ Traction Control นะครับจะมีให้อยู่แล้วนะตัวปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้า i-Stop นะครับ ส่วนตัวรถ Mazda 2 นะครับในรุ่น SP นะครับจะมีตัว Paddle Shift ด้วยนะรุ่น SL ก็มีนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้นะครับ ระบบ Multifunction นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ตัวควบคุมความเร็วนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับ มีบลูทูธให้ด้วยนะครับ เรามาชมในส่วนของตัว เรือนไมล์กันเลยนะครับ นี่ครับ เข้ามาด้านในนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับตัว Active Driving Display นะตัวนี้จะบอกตัว ความเร็วนะครับกับ ตัว lane guide นะครับ เวลากด ตัว Navigator นะครับสำหรับรุ่น iPhone นะครับแบบไร้สายนะครับ iPhone นะครับสำหรับตัว Android ยังต้องใช้สายเสียบตัวนี้อยู่นะครับสำหรับในรุ่นของตัว Android นะครับ ดูครับ สำหรับในส่วนของด้านหน้าแดชบอร์ดนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ หนังนะครับ เดินตะเข็บ สีเทานะครับสำหรับในรุ่น Mazda 2 นะครับนี่ครับกระจกปรับลดแสงนะครับ อุปกรณ์ครบแล้วครับสำหรับในรถ ราคาขนาดนี้นะครับประหยัดน้ำมันได้จริงนะครับ ตัวนี้ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับต่างจังหวัดจะวิ่งได้เยอะกว่านี้นะครับแอร์เป็นแบบ ออโต้นะครับ แต่เราต้องปรับอุณหภูมิเอาเองนะครับ ความแรงเอาเองนะครับ เกียร์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเล่นแบบ manual mode ได้นะครับ เราปรับไปผลักมาทางขวานะครับ สามารถ บวกลบเกียร์ได้นะครับ นี่ครับตัว wireless charge นะครับ Apple CarPlay ตัว center ควบคุมหน้าจอนะครับ ทีนี้จะหน้าจอเนี่ยจะเป็นทุกอย่างของตัว Mazda 2นะครับในการตั้งค่าการ maintenance นะครับ ดูในส่วนของการประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ครับ มอนิเตอร์ตัวนี้เนี่ย ตัว i-Loop นะครับจะทำการเป็นตัวที่กักเก็บพลังงานนะครับ จ่ายไปในรถ Mazda 2 นะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ดีนะครับ ในส่วนของตัวนี่ครับเตือน ระบบเตือนนะครับ จะเตือนทุกอย่างนะแม้กระทั่งน้ำมันน้อยก็ยังเตือนนะครับ จะเตือนทุกอย่างในรถนะครับ ถ้ามีความผิดปกติในรถอย่างเงี้ย ก็จะเตือนที่หน้าจอ MZD Connect ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัว Maintenance นะครับ ก็ตั้งค่าวันที่ออกรถนะครับ ทาง PDI จะตั้งค่าให้นะครับ ในการตั้งตัวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ หรือว่าตัวเปลี่ยนยางนะครับ จะสลับยางจะต้องตั้งค่าในรถทั้งหมดนะครับ ที่จะเตือนได้ทั้งหมดในวันที่รับรถตัว Mazda 2 ตัวนี้นะครับ ใครอยากได้รถตัว SP นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเวทราคาดูออกครับว่าคุ้มค่าหรือเปล่าเราไปชมด้านหลังนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลัง สำหรับในรุ่น SP เป็นเบาะไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ Memory ให้ 2 ตำแหน่งนะครับ ตะเข็บค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ ในรุ่นท็อปรองท็อปนะครับ จะค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับสำหรับในรถ Mazda 2 คนที่ไม่ซีเรียสเรื่องระบบเตือนด้านข้างก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับสำหรับ ในส่วนของตัวกล้องกับตัวระบบเตือนด้านข้างนะครับ ครับเบาะอันนี้ในรุ่นซีดานนะครับผมจะพับเบาะให้ดูนะครับ นะครับท้ายก็กว้างๆนะครับ พับได้ 40-60 นะครับ สำหรับตัวเบาะนี่ครับ พับได้ครับ ในรถ Mazda 2 ทุกรุ่นนะครับ ทุกเกรดนะครับ สามารถพับเบาะหลังได้ด้วยนะครับ ในรุ่น 4 ประตู 5 ประตูพับได้อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ ได้เปรียบในรุ่น 4 ประตูเนี่ยก็สามารถพับเบาะได้ ข้างใดข้างหนึ่งครับ เราสามารถต้องดึงสลักออกด้านหลังก่อนนะครับ ตัวนี้ ท้ายกว้างนะครับสำหรับในรถ Mazda 2 นะครับ ตัว Mazda 2 จะเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่แล้วนะครับ นี่ครับจะมีกล้องให้นะครับ ตัว Mazda 2 ตัว SP จะเป็นกล้องแบบ 360 องศานะครับ เป็นปลายท่อแบบโครเมียมนะครับ จริงถ้าไม่สังเกตนะในรุ่นท็อปเนี่ยจะไม่รู้เลยนะครับว่าต่างกันตรงไหน เพียงแต่ในรุ่นท็อปเนี่ย ล้อแม็กสีของตัว SP จะค่อนข้างที่จะ อ่อนกว่าในรุ่น SL นะครับ นี่ครับ จริงๆตัว SL ก็คล้ายๆกับตัวนี้แล้วนะครับ อุปกรณ์ออปชันก็ครบหมดแล้วนะครับ สำหรับตัวฝาถังน้ำมันครับจะรองรับน้ำมันนะครับสูงสุด E20 นะครับ ส่วนก็ยกเว้น 91 ครับเติมไม่ได้นะครับสำหรับในรถ Mazda 2 ข้างในก็นั่งกว้างนะครับ ภายในกว้างนั่งสบายนะครับ ตอนนี้แคมเปญดีนะครับ ใครสนใจอยากได้รถตัว Mazda 2 นะครับ สีนี้ก็ได้ครับไปดูแคมเปญในใต้ลิงก์คลิปนะครับ ผมจะทิ้ง แคมเปญไว้ให้นะครับ ในรุ่นท็อปค่อนข้างดูสวยนะครับ สิ่งที่แตกต่างเลยว่าถ้าใครเอารุ่นท็อปเนี่ยล้อแม็กครับสิ่งที่แตกต่างดูครับ ล้อแม็กสีจะอ่อนกว่า จะคล้ายๆตัว C นะครับล้อแม็ก นะครับ สวยเลยนะครับตัว SP นะครับ เดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ 1.3 ลิตรนะครับ 123 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ 93 แรงม้านะประหยัดมันจริงนะครับ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ใครกำลังกังวลนะครับว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันหรือเปล่าลองมา ชมได้นะครับ รีวิวเยอะแยะนะครับสำหรับ Mazda 2 ค่อนข้างประหยัดจริงนะครับ ในเครื่องยนต์ 1,300 นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องแรงมากสำหรับในรถเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรนะครับ ใครสนใจอยากได้รถ Mazda 2 นะครับ ก็ทักไลน์มาหาผมได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ใครสนใจสีนี้ในรุ่น SP นะมีไม่กี่สีนะครับสำหรับรถรุ่น SP นะครับ พวงมาลัย Mazda 2 เป็นแบบไฟฟ้านะครับ สำหรับในรถ Mazda 2 เนี่ยสิ่งที่ได้เปรียบกว่ารุ่น SL นะครับคือจะมีตัวกล้องนะครับแบบ 360 องศานะครับสำหรับกล้องตัว New Mazda 2 ตัวนี้ พวงมาลัยไฟฟ้าครับแม่นยำนะครับ เบานะครับน้ำหนัก ในความเร็วต่ำนะครับ แต่ความเร็วสูงจะมีการตัดตัวไฟฟ้านะครับสามารถที่จะขับ ได้อย่างสบายนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยดีนะครับ ศูนย์ดีมากครับ ตัวนี้สำหรับมาสด้า2รถเล็กนะครับ แต่ว่าช่วงล่างค่อนข้างเกาะนะครับ มาลองทดสอบลอง test ได้นะครับ ใครสนใจนะครับ นัดผมได้นะครับ คลิปต่อไปรอชมกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ